สวัสดีครับ เทรดทองวันนี้วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับแผนเทรด setup เมื่อวานนะครับ เก็บกันกำไรกันไปหรือยังนะครับ มาดู setup เมื่อวานนะครับเขา ได้ทำกรอบนะครับ ครับ sideway ก่อนเนาะสุดท้ายเขาเลือกทางด้านบนนะครับ ด้านบนเราก็ follow ตาม แผนเรานะครับ setup เรา ก็กำไรไป 3,000 จุดนะครับ ครับเรามาดู แผนวันนี้บ้างนะครับ ลบทิ้งก่อน ไปที่ 4 ชั่วโมงนะครับ สำหรับวันนี้2-3 วันนี้นะครับ2 วันนี้ volume ค่อนข้างน้อยมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดู volume กันก่อนนะครับ ตัว intraday นะครับ intraday ตอนนี้ intraday เนี่ย จากกราฟ intraday เริ่มมีการสะสมนะครับเริ่มมีการสะสมฝั่ง buy นะครับฝั่ง buy นะครับของ intraday นะครับเริ่มมีการสะสม ส่วน OI 1-3 วันนี้ก็ volume ค่อนข้าง เบาบางนะครับเบาบางเพราะฉะนั้น มีโอกาสนะครับไม่มี volume เยอะๆอย่างเงี้ยมีโอกาสโดน ทุบกลับลงมาได้นะครับมีโอกาส ค่อนข้างมากทีเดียวแต่ OI ก็intraday เนี่ยก็เริ่มมีการสะสมนะครับ โอเคครับเรามาดูเทคนิคของเรากันนะครับ คือ จากที่ราคานะครับได้ ลงนะ ถูกทุบนะครับทำ pattern นะครับทำ pattern เหมือนตัว M แต่ไม่สำเร็จนะครับเหมือนตัว M ไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้น มุมมองของการเคลื่อนตัวอยู่ กรอบเขาจะยังเป็น sideway อยู่อย่างนี้นะครับผมจะมองอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ทิศทางของเขานะเราจะทำเป็นอย่างนี้ เราจะมองเป็น pattern อย่างนี้ก่อนนะครับ ผมจะมองว่าเขาเป็นการเคลื่อนตัวอยู่ลักษณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่มุมมองของ แต่ละเทคนิคนะครับเทคนิคบางเทคนิคอาจจะมองเป็น triple top อะไรประมาณนี้นะ1 2 3นะครับ ฉะนั้นแนวโน้มวันนี้นะครับ ถ้าหากราคานะครับถ้าหากราคาของวันนี้สามารถนะครับสามารถ ปิดเหนือนะครับปิดเหนือโซนตรงนี้ได้นะครับ โซนตรงนี้ได้ปุ๊บทะลุ ประมาณนี้นะครับ เราจะรอจังหวะ pullback นะครับแล้วก็ take buy ขึ้นไปนะครับ ชัดไหม ครับ แต่แนวโน้มนะครับแนวโน้มหากเขาปิดนะปิดแท่งแดงมาประมาณนี้ ครับสมมุตินะครับสมมติว่าแนวโน้มเขาขึ้นไป test เป็นไส้อะไรก็แล้วแต่เนาะแล้วเขาก็ปิดกลับลงมาเป็นแท่งแดง ลักษณะประมาณนี้นะครับ เราจะ ทำการ sell นะครับ short ลงมานะครับ ปุ๊บเราจะ sell ลงมาที่ข้างล่างนี่เลยครับ Take Profit ของโซนของเราก็จะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับราคา ที่เขาเคยสร้างแนวรับไว้นะครับตรงนี้โซนนี้นะครับ ก็แถวแถว trend line ด้วยเนาะ ตัวนี้โซนนี้ นะครับ <coughs> โซนนี้จะเป็นเป้าในการ TP ของเรานะครับ สัญญาณเหล่านี้ ก็ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับรอดูการปิดแท่งเทียนเนาะของราคา แนวโน้มหลักก็ยังเป็นเทรนขึ้นอยู่นะครับเทรนขึ้นอยู่มุมมองก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับเทรดทองวันนี้ เดี๋ยวเราลองย่อยไปดูใน Time Frame M15 นะครับ ว่าเขา ได้ ทำ pattern ในลักษณะไหนนะครับก็พยายามนะครับพยายามขึ้นมา test อย่างที่บอกนะครับอาจจะมองเป็น triple top นะครับ แต่ถูกทุบลงมาเนี่ยตรงนี้จะมีแนวโน้มมากกว่าประกอบกับ Data ที่ค่อนข้าง2-3 วันนี้ค่อนข้างน้อยนะครับ มีค่อนข้างน้อย มีโอกาสที่จะ หล่นตูบลงอีกครั้ง <laughs> มีค่อนข้างสูงนะครับ นะครับ M 15ก็ สวิงนะครับสวิงของขานี้นะครับของขาย่อยของเขาตัวนี้ ปึ๊บ ขึ้นมาเนาะขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ พักตัว sideway ปุ๊บแล้วก็ขึ้น เป็นขึ้นมาประมาณนี้ครับเพราะนั้น ของสวิงของเขาเนี่ย ได้ทำ แรลลี่ขึ้นมาแล้วก็ทำ base แล้วก็แรลลี่ต่อ เพราะนั้นแนวนี้จะเป็นแนวต้านนะครับเราจะมาพิจารณาจุดตรงนี้กัน แล้วเราจะมาย่อยในจุดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับในการว่า เราจะ take ยังไงดีนะครับคือตรงนี้นะฮะส่วนก้อนนี้ที่มันจะมาชน trend line เนี่ยนะครับ ว่ามันจะปิดได้ไหมผมจะย่อยเข้ามาดูอีกหนึ่ง time frame นะครับก็คือ M5 นะ M5 ในกรอบของตรงนี้ ขยายใหญ่ๆเลยนะครับ นี่ลบทิ้งได้เลย ครับตอน M5 นะครับ M5 ได้ มีการเคลื่อนที่ สวิงเคลื่อนที่ของ ได้ขึ้นมาปุ๊บแล้วมา ทำตรงนี้ทำหายตรงนี้ นะครับ แล้วก็ ทำโลอยู่ตรงนี้ นะครับทำโลอยู่ตรงนี้ รูปแบบ นะครับถ้าเขาขึ้นไป test อีกทีหนึ่งนะครับเขาไป test อีกทีหนึ่ง ปุ๊บ ครับ แล้วเขา ปิดต่ำกว่า low ตรงนี้นะครับปิดต่ำกว่า low ของเขาลักษณะประมาณนี้นะครับ เราจะรอจังหวะก็คือปุ๊บ retest แบบนี้นะครับ แล้วก็ short ลงไปนะครับอันนี้คือ ใน time frame ย่อยของเขาเนาะ คือเขาก็จะ change of character ตรงนี้นะครับ เราจะรอหน้าตาเป็นลักษณะนี้นะครับ เราจะรอให้เขาทำการ CHoCH ก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้า สมมุติว่าเขาไม่ได้ทำโครงสร้างในลักษณะนี้ นะครับ สมมติว่าเขาไม่ทำโครงสร้างในลักษณะนี้เขา จะมาในเทรนของตัวนี้ซึ่ง break trend line แล้วก็เบรกแล้วก็ขึ้นไปประมาณนี้นะครับ เราจะดูใน time frame M5 ยังไงก็คือ M5 ได้ทำสวิงขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็ทำ swing low นะครับ อาจจะ test อยู่ประมาณนี้เนาะ ทำ new high ของเขาเนาะของ M5 นะครับ ทำ new high ปุ๊บ เราจะ buy แถวแถวนี้นะครับ buy แถวแถวนี้ได้หมดเลย เพราะเขายังไม่เสียโครงสร้างของ time frame เล็กนะครับ เราก็จะ buy ขึ้นไปประมาณนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้เขาต้อง ทำ break of structure ต่อไปเรื่อยๆก่อนนะครับ อย่างนี้เราจะตามขึ้นไปนะครับ นะครับ ถ้าเขาออก pattern มาเป็นแบบนี้นะครับ เราก็จะ follow buy ไปต่อนะครับ ส่วน จุด take profit ของเรา เราจะไปหยุดที่ตรงไหน เราณตอนนี้ราคาอยู่ที่ 2,935 นะครับ 2,935 ราคาที่เราจะเบรกนะครับ สนใจขยายนิดหนึ่งนะครับ 2,935 ไม่ค่อยมี volume นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าทนถือ ยาวๆได้หน่อยเนาะยาวๆได้หน่อยก็ประมาณ 2,950 นะครับ ตัวเลขนี้ มันจะมีตัวเลขที่คนสนใจอยู่ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นมีโอกาสที่ 2,950 นะครับ จุดที่เราอาจจะไป take นะครับ ดูใน intraday ดูใน intraday หน่อย 2,950 นะ2,950นี่นะฮะ จะเป็นแท่งนี้ นะครับ volume ของแท่งนี้นะครับ 2,950 มีโอกาส นะครับ มีโอกาสขึ้นนะ เพราะฉะนั้นจุดที่เราจะ มาดูนะครับ ดูพฤติกรรมของเขาคือตรงนี้ นะครับ ตอนนี้ test trend line นะครับ หนึ่งคือ test trend line แล้วก็สองคือสวิงตรงนี้เขาห้ามหลุดนะครับเขาหลุดเราจะมอง นะตรงนี้เป็น สวิงของ M5 นะครับ หลุดตรงนี้เราจะ มอง เป็นย่อลงนะครับ ย่อลง เราจะมองเป็นย่อลง ถ้าหลุด กลับมาหลุดอย่างนี้นะตรงนี้เราจะมองเป็นย่อลง เราจะ short ลงไปข้างล่างอีกทีหนึ่งนะครับ ในมุมมองของเทรน ของ เทคนิคหลักนะครับ เทคนิคหลักคือตัวนี้นะครับ H4 ของเรานะครับ ถ้าขึ้นมาก็ 2,950 ไม่ไกลนะครับ โอเคครับสำหรับแผนวันนี้ ขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ